สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มีโชคลาภเน้นๆ จัดให้สำหรับคนงบน้อยนะคะ เน้นๆ เด็ดๆ นะคะท่านผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ต้องฟังจากปากปู่ฤาษีโดยตรงนะคะ ปู่ท่านพูดบอกญาติธรรมที่มาถวายภัตตาหารตอนเช้านะคะ สำหรับคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมกันนะคะ รับพรกับปู่ไปพร้อมกันนะคะท่านผู้ชม
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก วันทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอดาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขะจะเม เปตานังดากินังดัจจาปุเพกาตามนุสรัง นาหิลุนนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานมัตตายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดากินาทินนาสังกามิสุปฏิทิตา เดคารตังอิตายาสันทานาโสอุปกปติ โสยติธัมโมจะอายังนิราสิโต เปตานะปุจจกตาอุราลา บาลัญจะภิกขุนามานุปทินังตมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสาปมังกาลังลาคันตุสาปเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังกาลังลาคันตุสาปเทวตา สาปธรรมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังกาลังราคันตุสาปเทวตา สามบาสังฆานุภาเวนัสดาโสติ ภาวันตุเต
เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสัตตา อาเวลาอย่าจองเวร สัตว์ตายเหลือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน ลวกข้า ป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์ มารวมกัน ผิดใจโทษมหันอภัยกันมีเมตตา เจ้าเม ธรณี ทุกพื้นที่ พาสุธา สัพเพ ปุริสาอิทิยามีทั่วไป เจ้ากรรมเหลือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยเหลือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาลาวิน สัพเพ เหลือปีศาจพี่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำเต้ารินไม่ได้กินทรมาน หรือเป็ดพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพามาลายพ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าซาไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าซาไป เสียใจเอ่ยตั้งใจ ให้พร้อมกันพวกดิฉัน จะขอลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ที่เคารพขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไหว้วันทาขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนประนมกรสวัสดี จำใจไปวันนี้จิตมากมี เหลือขนา ต่อท้ายด้วยวาจา เป็นภาษา บาลี อาจารย์ผู้ปานี จงสุขี ทุกท่านเถิน อาจารย์ผู้ปานีจงสุขี ทุกท่านเถิน
สาธุ
สาธุ
โอ้ก็เสียงมันแต่ว่า
สาธุ
เสียงมันเนาะ เสียงมันสิให้รางวัลเด้อ ปลาสามตัว ปลาคอมันมีเกล็ดเด้อปลาสามตัว ปลาดุกมันบ่มีเกล็ด ปลาสามตัว โอ้ อากาศหนาวครับ ตอนเช้าอากาศหนาว ญาติโยม สารพันยะบ่ เสียงม่วนม่วน ให้ของขวัญแล้วเนาะ ให้ของขวัญปลาสามตัว ปลาสามตัว ปลาช่อนมีเกล็ด ปลาดุกไม่มีเกล็ด ให้ปลาคนละ
สำหรับโชคลาภแม่นๆ ปริศนาธรรมปู่ฤาษีนะคะ ตัวเลขเด่นๆ นะคะ ปลาสามตัว ปลามีเกล็ดนะคะ ปลาช่อนมีเกล็ดสามตัวนะคะ ปลาดุกไม่มีเกล็ดสามตัวนะคะ ขอให้เป็นโชคลาภกับท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าของวันที่ 16 มกราคม 2565 นะคะ ปู่ท่านให้พรก่อนฉันภัตตาหารเช้า ร่วมถวายภัตตาหารเช้าประมาณเวลา 8 นาฬิกานะคะ ก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านยางงามนะคะ และญาติธรรมทุกท่านที่มาทำบุญ ถวายภัตตาหารเช้า ถวายน้ำดื่ม ถวายปัจจัย ถวายสังฆทานนะคะ ขออนุโมทนากับทุกๆ บุญด้วย ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ปู่ท่านฉันภัตตาหารเช้าประมาณเวลา 8 นาฬิกาตรงนะคะ ก่อนที่ท่านจะทำพิธีรับแขกต่อนะคะ มะลิก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ที่เป็นกำลังใจให้กับมะลิตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ ค่ะ